หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านสุดอัจฉริยะ ใช้ดูดฝุ่นได้ตามพื้นผิวในบ้านของคุณแบบทุกซอกทุกมุม ด้วยพลังดูดแบบไร้ขีดจำกัด มาพร้อมผ้าม็อบถูพื้น จะกวาด ดูด ถู ก็ตัดจบในปุ่มเดียว GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เปลี่ยนทิศทางอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง จาก Rabbit Shopping จะเป็นตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านได้อย่างง่าย สะดวกสบายและก็เหนื่อยน้อยลงค่ะ วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆ ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านเหนื่อยน้อยลงกับ GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ปกติเครื่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าโทรมาทันตอนนี้เป็น ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เครื่อง รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ขาพูดถึงการทำงานบ้านวุ่นวายวุ่นวายหลายขั้นตอนจริงๆนะ ไหนจะปัดจะกวาดจะเช็ดจะถูค่ะ อยากให้สะอาดอีกกี่รอบก็ต้องกลับมาดูดฝุ่นหรือแม้แต่บางทีอยากให้สะอาดมากๆนะคะ ก็ต้องกลับมาถูซ้ำไปทำงานข้างนอก โอ้โหเหนื่อยจะแย่แล้วกลับมา ยังต้องทำความสะอาดบ้านอีกบางทีมันก็ขี้เกียจเนาะพี่กุ๊ดเนาะ
ถูกต้องครับส้มครับ
อืม
แล้วคุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะในเรื่องของเครื่องดูดฝุ่นสมัยนี้นะ ถ้าเราใช้กันเนี่ยบางตัวบางใหญ่ๆยังมีนะ
เครื่องใหญ่มาก
เสียงดังๆ
ใช่
แล้วสายบางทีระยงระยางดูดตามซอกตามอะไรก็ลำบากนะคุณผู้ชมนะทำให้เราเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีกนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะส้มแล้วก็พี่กูดดี้นะคะจะพาคุณพ่อคุณแม่มาเปิดศักราชใหม่ค่ะทำยังไงคะอยู่เฉยๆบ้านก็สะอาดทำยังไงคะว่าง่ายๆเลยนะ
ครับ
สมัยนี้เราต้องมีเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้เรานะคะ
อ่า
สามารถมีบ้านที่สะอาดได้นะคะ ด้วยเครื่องเครื่องเดียวค่ะ วันนี้เราอยู่กับ
GMAX นะครับกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ต้องบอกว่าจบครบใน หนึ่ง ปุ่มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งดูดนะครับทั้งกวาดและถูในตัวแน่นอนนะครับว่าใช้เวลา
อืม
ว่างเนี่ยของเราเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านั่นเองนะครับกับรุ่นนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับที่ครอบคลุมการทำงานทั้งสามส่วนเลยทีเดียว
แล้วดีตรงแบบนี้นะคะคุณแม่คือว่าเขาเป็นเครื่องที่ไม่มีสายไฟ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหาสายไฟที่ชอบพันกันหรือบางทีเนี่ยนะคะใช้เครื่องดูดฝุ่นแล้วบางทีมันไปไม่ถึงในที่แคบบางทีเราต้องก้มบางทีเราต้องเงยอู้แต่เราปวดหลังนะพี่กู๊ด้นะแต่วันนี้ค่ะเรามีเจ้าหุ่นยนต์นะคะหรือ
โอ ใช่
robot นะจาก GMAX เนี่ยเพียงแค่นี้การทำความสะอาดบ้านก็เป็นเรื่องที่ง่ายในหนึ่งกล่องนะคะที่คุณแม่จะได้ไปค่ะรุ่นนี้นะคะก็คือ
ครับ
GMAX ค่ะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะนะคะ วีซีเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ค่ะหนึ่งเครื่องแบบนี้อันนี้คือไฮไลท์แน่นอนนะคะเป็น robot ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านค่ะเปิดกล่องมาปุ๊บค่ะคุณแม่ขาข้างในนะคะนี่ก็จะมีนี่เลยกล่องเก็บฝุ่นขนาดจุ
อ่าครับ ถูกต้อง
สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะแล้วก็สามารถถอดล้างได้ด้วยนะคะ
ครับ
ยังไม่พอค่ะยังมีนี่ค่ะเพื่อทำให้บ้านของเรานะคะสะอาดได้มากขึ้นนะคะกวาดดูดแล้วก็ถูเป็นผ้าม็อบหนึ่งผืนนะคะอันนี้สำหรับในการถูเลยค่ะ
ครับ
และก็ยังมีสายสายชาร์จ ยู เอส บี อีกหนึ่งเส้นนะคะสำหรับในการชาร์จไฟค่ะและก็นี่เลยค่ะอันนี้เป็นคู่มือในการใช้งานนะคะคุณผู้ชมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะและแน่นอนค่ะบ้านเราจะสะอาดหมดจดนะคะต้องมีอันนี้นะคะสำหรับในการปัดกวาดเช็ดถูกวาดดูดถูให้ไปเลยสองชิ้นค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับยังไม่พอนะเพราะว่าเขามีน้ำหนักเบาทำจากพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีแข็งแรงทนทานหมดปัญหาเรื่องสายไฟพับงอนะครับไร้สายชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยนะคุณผู้ชมใช้งานเนี่ยได้ยาวนานถึง เก้าสิบ นาทีเวลาชาร์จไฟเนี่ยนะจะมีไฟกระพริบนะครับคุณผู้ชมนะสีน้ำเงินนอกจากนี้พลิกมานิดนึงจะเห็นว่ามีช่องระบายความร้อนด้านหลังนะฮะอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะนั่งสบายๆแบบนี้กับ GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัตินะอันนี้ต้องบอกเลยว่ารุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะเป็นผู้ช่วยในการทำงานบ้านแทนคุณพ่อคุณแม่อย่างสบายเลยนั่นเองครับ
โอ้โหใช้งานก็ง่ายสินค้าก็ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่สำคัญค่ะรับประกันหนึ่งปีเต็มด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ค่ะตอนนี้นะสามารถลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ได้เลยนะคะในการรับประกันออนไลน์ค่ะหรือสอบถามข้อสงสัยได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่สแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้านะคะตอนนี้เราขึ้นไว้ทางหน้าจอแล้วนะแน่นอนค่ะว่าวันนี้ซื้อไปค่ะพี่กู๊ดค่ะเราก็มีอะไหล่นะคะสำรองในการเปลี่ยนด้วยค่ะเผื่อสินค้ามีปัญหาค่ะ
ถูกต้อง ครับ ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติทั่วๆไปตามท้องตลาดนะเวลาเดินไปตามห้างส้มโหเจอราคาเป็นหมื่น
อืม พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาหมื่นหมื่นกว่าบาท
ส้มซื้อมาพูดตรงๆ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
เราได้แค่เครื่องเดียว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะตัดสินใจได้เลยนะเพราะปกติเนี่ยนะฮะเราตกเฉลี่ยเครื่องนึงเนี่ยเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะถือว่าคุ้มค่ามากๆกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะที่คุ้มที่สุดถูกที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากได้นะคะรีบโทรมาเลยตามเบอร์ด้านล่างค่ะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น
ครับ
วี ซี เก้ เก้าศูนย์หนึ่ง ผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านสุดอัจฉริยะ ใช้ดูดฝุ่นได้ตามพื้นผิวในบ้านของคุณแบบทุกซอกทุกมุม ด้วยพลังดูดแบบไร้ขีดจำกัด มาพร้อมผ้าม็อบถูพื้น จะกวาด ดูด ถู ก็ตัดจบในปุ่มเดียว GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เปลี่ยนทิศทางอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง จาก Rabbit Shopping จะเป็นตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านได้อย่างง่าย สะดวกสบายและก็เหนื่อยน้อยลงค่ะ วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆ ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านเหนื่อยน้อยลงกับ GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ปกติเครื่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าโทรมาทันตอนนี้เป็น ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเครื่อง รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
เรื่องการทำงานบ้านเป็นเรื่องง่ายๆนะครับกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติ GMAX รุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ไร้สายนะครับทำงานอัตโนมัติสะดวกสบายประหยัดเวลาครับ
GMAX ค่ะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้ วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ มีล้อแล้วก็มีแปรงนะคะ ช่วยในการเก็บฝุ่นขนสัตว์ เส้นผมนะคะ โอ้โห เข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ทั้งกวาดดูดถูได้ในเวลาเดียวกันเลยค่ะ
เขาทำงานฉลาดมากๆด้วยนะครับด้วยโหมดปั๊มเซ็นเซอร์นะครับเมื่อเจอสิ่งกีดขวางเขาจะหมุนกลับเพื่อไปทางอื่นและคลิปเซ็นเซอร์นะครับป้องกันการตกจากพื้นต่างระดับ
วันนี้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเราจัดมาให้กับโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆเลยนะคะ คือซื้อหนึ่งและแถมอีกหนึ่งค่ะ ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าต้องเป็น ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ
ผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติ GMAX รุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับมีความแตกต่างจากทั่วๆไปอย่างไรครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่ส้มถืออยู่นะคะโหจะบอกเลยว่าสวยหรูดูดีมากนะคะคุณผู้ชมพอส้มได้จับได้สัมผัสได้ถือนะคะ
ครับ
นี่คือพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยนะคะ ดีไซน์สวยหรูดูดีค่ะ วางไว้ตรงไหนของบ้านนะคะ ก็เหมือนเฟอร์นิเจอร์ค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญเลยนะ พี่กู๊ดดูสิเห็นไหมสีของ
ครับ
robot เนี่ยที่เราถืออยู่นะ GMAX เนี่ยสีเดียวกับเสื้อของส้มเลย
โอ
ซึ่งแน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าสำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติ
้
GMAX เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าคือเขาไม่มีสายนะ แต่ว่าทำงานได้ดีมากเพราะว่าทางด้านหลังค่ะ
ครับ
นี่คือล้อนะคะที่เขาหมุนได้ถึง สาม มร้อยหกสิบ องศานะคะ หมุนได้แบบไปทุกที่ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตามซอกนะคะ ตามซอย ตามมุม ตามขอบต่างๆ ที่บางทีเนี่ยเราทำความสะอาดไม่ทั่วถึงนะคะล้ออันนี้เนี่ยนะคะ
อืม
เป็นล้อบังคับการเดินทางที่ไปได้ทุกที่ถึง
อ่า ครับ
สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
โอ้โห ดีมาก ๆ แต่ยังไม่พอนะคุณผู้ชม เพราะจริงๆเนี่ยเขามีช่องใส่แปรงตรงนี้สำหรับดูดพวกเศษฝุ่นเศษผงตรงนี้ด้วยนะฮะ ถึง สอง จุดด้วยกันอาจใส่แบบนี้ง่าย ๆ ติดตั้งแบบนี้ง่าย ๆ สอง จุดด้วยกันนะคุณผู้ชม อยากให้เห็นว่าการทำงานของเขาง่ายมากเพราะอะไร เพราะว่าทั้ง สอง อันนี้นะคุณผู้ชมเวลาใส่ไปแล้วนี่นะฮะ มันจะหมุนเนี่ยนะฮะได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยเช่นกันทั้ง สอง ด้านเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่นเศษผงใด ๆ ก็ตามนะฮะ กดเข้าไปแค่นี้ก็สามารถปัดฝุ่นเนี่ยต่างๆได้หมด ที่สำคัญนะครับยังสามารถถูได้ด้วยนะ เพราะว่าเขามีตีนตุ๊กแกนะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าตีนตุ๊กแกเนี่ยมันอยู่
นี่
สอง ด้านนี้ใช่ไหมครับแล้วผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เราแถมให้ไปแบบนี้นะเอา
ค่ะ เอ อ
แปะมันตรงนี้เลยนี่
ง่ายๆแบบนี้เลยนะ
ง่ายๆแบบนี้นะใช้ฟอกกี้นะก็ก็พ่นสเปรย์ในเรื่องน้ำยาถูพื้นอะไรเนี่ยแปะตรงนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงานของเขาด้วยการที่ไปดูดเก็บนะฮะในเรื่องของฝุ่นต่างๆ
ค่ะ
อีกทีหนึ่งนั่นเองนี่นอกจากนี้นะอยากให้คุณผู้ชมเห็นนะครับคุณผู้ชมว่าด้านข้างเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่นะฮะปุ่มตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่คือปุ่มสำหรับการชาร์จแบตนั่นเอง
อืม
ชาร์จหนึ่งครั้งอย่างที่บอกนะย้ำว่าใช้งานได้ถึง เก้าสิบ นาทีเลยนะครับและที่สำคัญนะมันมีตัวปั๊มเซ็นเซอร์นะครับจับเส้นทางเมื่อเวลาเจอสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยเขาจะหมุนกลับทันทีเพื่อกลับไปทางอื่นนั่นเอง นอกจากนี้นะเขามาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษมากมายเลยนะคุณผู้ชมที่ครอบคลุมการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกวาดการดูดและการถูไปในตัวเดียวกันถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ
โอ้โห พี่กู๊ดค่ะใช้งานง่ายจริงๆค่ะ
ครับ
คุณแม่เพียงแค่เปิดปุ่มเนี้ย
ครับ
กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ กวาดดูดถูในการทำความสะอาดบ้านที่เรารักมากๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะคะ
ครับผม
อย่างบ้านส้มอ่ะคือเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมว คือแบบโหขนสัตว์อ่ะบางทีมันฟุ้งมันเย่อะมากเราทำความสะอาดยากมากแล้วเราเป็นคนผมยาวคุณผู้ชมบางทีเนี่ยผมเนี่ยนะคะมันร่วงอยู่ตามพื้นน่ะโอ้โหการทำความสะอาดบางทีถ้าเราทำเองมันไม่ไหว
อืม ใช ครับ ถูกต้อง
ต้องมีเครื่องจาก
อ่า
GMAX เนี่ยช่วยในการทุ่นแรงค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองให้ดูดีกว่า อุ๊ยการทำความสะอาดที่น้องส้มบอกอ่ะ อุ๊ยมันง่ายจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะ
ครับ
ส้มก็ใส่นะคะ น้ำยาในการทำความความสะอาดเราเรียบร้อยเนาะ ส้มก็ฉีดไปแบบนี้นะคะอ่ะสักสามละกันเนาะ เสร็จปุ๊บค่ะ ก็เดี๋ยวลองเลยค่ะ วางไว้ที่พื้นแบบนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็แค่กดปุ่มแค่ครั้งเดียวหนึ่งสองสามไปเลย
นี่ มันก็จะทำงานของมันนะครับโดยอัตโนมัตินั่นเองไม่ว่าจะเป็นตัวเศษฝุ่นหรือเศษอาหารใดๆเล็กๆนะครับและไม่ว่าจะเป็นเส้นผมหรือใดๆเนี่ยดูดเก็บเข้าไปนะครับในกล่องเก็บฝุ่นตรงนี้ที่บรรจุอยู่ถึง
อู้ นี่ ค่ะ อืม ใช่ อืม
สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทำงานง่ายนะครับให้เรื่องการทำงานบ้านเป็นเรื่องง่ายๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ จริงจริง
ไม่ต้องเสียเวลากับมันเปลี่ยนใหม่ไหมมาใช้เครื่องดูดฝุ่น
อืม
GMAX ตัวนี้ไหมเพราะว่าอะไรคือซื้อไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะได้ไปอีกหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมราคาถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ
อ่ะ ถูก ใช่ค่ะและยังไม่พอนะคะความดีงามที่ส้มชอบมากนะคะอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นตามซอกตามซอยต่างๆเขาสามารถนะคะปัดกวาดเช็ดถูเข้ามุมแทนเราได้หมดแล้วแต่ทีนี้อ้าวถ้าแบบพื้นต่างระดับล่ะพื้นต่างระดับเนี่ยจะตกหรือเปล่าหุยไม่ตกเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมถ้าเจอพื้นต่างระดับนะไม่ต้องกลัวเขาตกหล่นค่ะเขาจะหยุดด้วยตัวเองนะคะแบบอัตโนมัติเนี่ยแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลยค่ะ
ครับ เอ อนี่ ครับ อ่า ถูกต้อง ถูกต้องนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยย้ำกันอีกทีนะครับว่าให้เรื่องการทำงานบ้านเป็นเรื่องที่ง่ายประหยัดเวลาและนั่งชิลๆสบายๆนะครับเพราะว่า GMAX กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ประหยัดในเรื่องของการเวลาทำงานบ้านใน ทรี in วัน เลยนะไม่ว่าจะเป็นการกวาดการดูดและการถูถือว่าคุ้มจบในเครื่องเดียวเลยครับ
โอ้โห คุ้มมากนะคะ คุณผู้ชมที่บอกว่าใครๆก็รักบ้านเราอยากให้บ้านของเราสะอาดใช่ไหม วันนี้ต้องบอกก่อนนะ นี่คือสินค้าขายดี มากี่ทีก็หมดนะคะ ส้มให้ราคานี้ราคาเดียวนะคะ คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแปลว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่จะได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติที่วิ่งวิ่งอยู่ตอนนี้คือสองเครื่องสองเครื่องนี้ราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทฮะเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
แต่ขอจำกัดนะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราอยากให้บ้านของทุกคนสะอาดจริงๆส้มจำกัดนะคะแค่ห้าสิบสายห้าสิบเซตที่จะได้หนึ่งและแถมอีกหนึ่งในราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทย้ำเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะบอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนจัดเลยค่ะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น
ครับ หนึ่งอ่า
วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านสุดอัจฉริยะใช้ดูดฝุ่นได้ตามพื้นผิวในบ้านของคุณแบบทุกซอกทุกมุมด้วยพลังดูดแบบไร้ขีดจำกัดมาพร้อมผ้าม็อบถูพื้นจะกวาดดูดถูก็ตัดจบในปุ่มเดียว GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะเปลี่ยนทิศทางอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง จาก Rabbit Shopping จะเป็นตัวช่วยดีๆที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านได้อย่างง่ายสะดวกสบายและก็เหนื่อยน้อยลงค่ะวันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านเหนื่อยน้อยลงกับ GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ปกติเครื่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าโทรมาทันตอนนี้เป็น ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเครื่อง รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่ง พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าการทำงานบ้านเนี่ยบางคนไม่ค่อยอยากจะเสียเวลากับมันนานๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต้องกวาดบ้านทำให้ฝุ่นมันฟุ้งออกไปอีกนะฮะไหนต้องกวาดเสร็จจะต้องถูต้องอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติ
อืม ใช่
GMAX นะครับรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยวันนี้เขาใช้งานง่ายจบครบในหนึ่งเลยนะฮะนั่นก็คือทำงานทั้งกวาดทั้งถูและดูดในตัวนั่นเองถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ไม่เปลืองแรงด้วย
อืม อืม ใช่แล้วค่ะอ่ะ ทีนี้ค่ะ อยากทำให้ดูอีกแล้วค่ะ คุณแม่ว่าเขาทำงานง่ายจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ เขาก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ คุณแม่แล้วส้มเป็นคนหนึ่งบ้านส้มหมาส้มเลี้ยงแมวสี่ตัวพี่กู๊ด
ครับ
แล้วก็มีน้องหมาอีกหนึ่งตัว
อ่าครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของขนสัตว์เนี่ยบางทีโหการที่จะแบบทำให้บ้านสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าเราก็ยังอยากเลี้ยงสัตว์เดี๋ยวบางทีสาวๆอย่างเราอ่ะคุณผู้ชมผมยาว
ถูกต้อง ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าทำความสะอาดดูแลบ้านให้สะอาดแบบหมดจดมันก็ยากจริง ฉะนั้นวันนี้ GMAX เป็นหนึ่งตัวช่วยที่ดีงามมากเลยนะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ คุณแม่ใช้งานง่ายมากนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนวัยไหนนี่
ครับ
เพียงแค่กดปุ่มนี้ค่ะ เราก็สามารถทำความสะอาดได้เลยนะคะ กวาดดูดแล้วก็ถูนะคะ ที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นขนสัตว์นะคะ
ครับ
ขนสุนัขขนน้องแมวเศษฝุ่นต่างๆ เศษผมต่างๆเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้อย่างสบายๆเลยค่ะ วิธีในการใช้งานเนาะทีนี้หันทางด้านหลังก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะส้มติดผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เขาให้ไปในเซ็ตแล้วนะคะ
ครับผม อ่า
แล้วเราก็จะฉีกค่ะ เป็นน้ำยานะคะ
ครับ
ในการทำความสะอาดเสร็จปุ๊บทำไงต่อคะพี่กู๊ดขาคุณผู้ชมขาเราก็วางแล้วก็แค่กดปุ่มฮะ
ครับผม แค่นี้
วิ่งละ วิ่งละ
อ่าแค่นี้ถูกต้องนะฮะทำงานง่ายจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวมันวิ่งกันสองตัวใช่ไหมแต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันทำความสะอาดดูดฝุ่นไปแล้วนะขอหยิบขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้
ลดมากนะคะ นี่ ค่ะ อืม ค่ะ ได้อะเดี๋ยวช่วยค่ะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น
อ่า
วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านสุดอัจฉริยะ ใช้ดูดฝุ่นได้ตามพื้นผิวในบ้านของคุณแบบทุกซอกทุกมุม ด้วยพลังดูดแบบไร้ขีดจำกัด มาพร้อมผ้าม็อบถูพื้น จะกวาด ดูด ถู ก็ตัดจบในปุ่มเดียว GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เปลี่ยนทิศทางอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง จาก Rabbit Shopping จะเป็นตัวช่วยดีๆที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านได้อย่างง่าย สะดวกสบายและก็เหนื่อยน้อยลงค่ะ วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆ ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านเหนื่อยน้อยลงกับ GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ปกติเครื่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าโทรมาทันตอนนี้เป็น ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเครื่อง รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคุณแม่ดูสิคะ
ครับ
แป๊บเดียวเนี่ย นี่ฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆสะอาดแล้วแต่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าพื้นที่ต่างระดับอะค่ะ GMAX เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้หรือเปล่าอะเดี๋ยวขออนุญาตตามจับนิดนึงนะคะ
เออ ใช่ ครับ นี
นี่
นะฮะ
่ เสร็จปุ๊บไงต่อมาดู ถ้าเป็นพื้นที่ต่างระดับเขาก็สามารถทำความสะอาดได้เหมือนกัน แต่ว่า
ถูกต้อง
บอกเลยไม่ต้องกลัวตกนะคะ เพราะว่าอะไร เขาจะหยุดได้ด้วยตัวเองแบบอัตโนมัติแบบนี้เลย
มันมีเซ็นเซอร์นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม
นี่
เพราะฉะนั้นถือว่าใช้งานง่ายจริงๆนะ
ค่ะ
จะไปไว้ตรงพื้นที่ต่างระดับในบ้านเนี่ยได้ทุกที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่านอกจากใช้งานง่ายขนาดนี้
อืมอ่ะ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นและอ่ะฝากเก็บไว้ก่อนนะอันนี้นะ
ได้สิคะ
แล้วเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ที่เราใช้ทำการดูดฝุ่นนานๆนะคุณผู้ชมนะง่ายในปุ่มเดียวนะกดปิดมันแค่นี้
อ่ะปิดปิด
แล้วเดี๋ยวเราจะเคาะให้ดูนะครับว่าฝุ่นที่อยู่ข้างในเนี่ยที่เก็บไปอยู่ในกล่องตรงนี้เนี่ยมันมีฝุ่นเยอะขนาดไหนนะคุณผู้ชมอ่ะเปิดมาด้านหน้าง่ายๆ เปิดฝาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดึงกล่องที่ออกมาตรงนี้ กล่องตรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเขาบรรจุแดดถึง
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเลยนะ
โอ้โห
แล้วอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าตัวกล่องตรงนี้มันเก็บฝุ่นเนี่ยได้เยอะขนาดไหนนี่อันนี้เป็นภาพตัวไมโครฟิลเตอร์นะฮะอ่ะให้เห็นว่ามันมันสามารถกรองฝุ่นได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เออ
อ่ะแล้วก็เกาะเคาะขึ้นมาคุณเห็นไหม
โอ้โห อุ้ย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 อัน
ว่ามันมีฝุ่นเยอะขนาดนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นฝุ่นต่างเศษต่างๆนะคุณผู้ชม
โอ้ เศษแบบเนี้ย พลาสติกอะ
พลาสติกต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ฝุ่น
หมายความว่าบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยจริงๆไม่ได้มีฝุ่นขนาดนี้แต่เรายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นนะ
อืม อืม
ว่าถ้าฝุ่นมันเยอะแบบนี้มันเก็บได้ทั่วถึงจริงๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมนี่คิดภาพเลยนะ บ้านไหนที่ฝุ่นเยอะๆ
ครับ
บางทีเนี่ยเราทำเองเนาะตามซอกเล็กๆเนี่ยตามซอยต่างๆ
ถูกต้อง ใช
บางทีมันเข้าไปไม่ถึงจริงค่ะ
่
แต่ว่าเจ้า GMAX เนี่ยสามารถทำความสะอาดแทนเราได้เลยย้ำอีกรอบนะคะ กวาดดูดแล้วถูนะคะ ที่สำคัญคือแบบนี้ค่ะส้มชอบตรงที่ว่าเขารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะคุณแม่
ใช่
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์รับประกันออนไลน์ได้ หรือว่าสงสัยอย่างไรสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ขึ้นทางหน้าจอให้แล้วนะคะ พร้อมมีอะไหล่สำรองในการรอเปลี่ยนด้วยค่ะ
ถูกต้องและย้ำนะคุณผู้ชมอย่างนี้นะเราให้จำกัดเนี่ยที่ห้าสิบสายเท่านั้นนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะได้ในราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเพราะอะไรเพราะปกติหนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับราคาแปดร้อยเก้าสิบ
อืม
บาท สอง เครื่องนี่เกือบ สองพัน นะ
ใช่
วันนี้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้ไป สอง เครื่องรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปี และถือว่าเฉลี่ยเนี่ยตกเครื่องหนึ่งเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าเทียบจากท้องตลาดที่ผมบอกว่าปกติเนี่ยราคาหลักหมื่น เสียดายมากที่ผมไปซื้อมาแล้วไง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมต้องซื้อใหม่นะครับ กับความคุ้มค่าตรงนี้ที่คือซื้อหนึ่งได้ไปสองนั่นเองกับ GMAX ครับ
ย้ำค่ะคุณแม่คือวันนี้ดูอยู่ถ้าสมมติเรารักบ้านส้มเชื่อว่าใครก็อยากอยู่บ้านที่สะอาดแต่เราอยากอยู่บ้านที่สะอาดทำยังไงให้บ้านสะอาดโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยวันนี้นะคะนี่ค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
GMAX นะคะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติเป็นตัวช่วยที่ดีมากบอกเลยวันนี้ให้ไปเลยสองเครื่อง
ถูกต้อง
คือซื้อหนึ่งและแถมหนึ่งราคาเดียวคือเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทบอกเลยนะถูกที่สุดแล้วและของดีแบบนี้นะคะคุ้มค่าคุ้มราคานอกจากการรับประกันแล้วแต่ขอจำกัดนิดนึงถ้าโทรทันถือว่าโชคดีเราให้เฉพาะห้าสิบเซต
ถูกต้อง
ห้าสิบสายคือ GMAX เนี่ยมากี่ทีก็หมดนะคะขายดีสุดๆเพราะฉะนั้นโทรมาเลยตามเบอร์ด้านล่างค่ะ
ถูกต้อง
เอาล่ะวันนี้พี่กู๊ดขาหมดเวลาแล้วเนาะพอบ้านเราต้องทำความสะอาดแล้วแหละ
ครับผม ครับ ถูกต้อง
นะคะ <laughs> ต้องไปละ
อ่ะให้ ถูกต้องให้ GMAX เป็นเพื่อนและตัวช่วยในการดูแลความสะอาดในที่บ้านของคุณนั่นเองนะครับ ทั้งกวาดถูและดูดนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ กับสินค้าดีๆนะครับ กับช่องของเราติดตามกันให้ดี วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านสุดอัจฉริยะใช้ดูดฝุ่นได้ตามพื้นผิวในบ้านของคุณแบบทุกซอกทุกมุมด้วยพลังดูดแบบไร้ขีดจำกัดมาพร้อมผ้าม็อบถูพื้นจะกวาดดูดถูก็ตัดจบในปุ่มเดียว GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะเปลี่ยนทิศทางอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง จาก Rabbit Shopping จะเป็นตัวช่วยดีๆที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านได้อย่างง่ายสะดวกสบายและก็เหนื่อยน้อยลงค่ะ วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ทำงานบ้านเหนื่อยน้อยลงกับ GMAX หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติรุ่น วี ซี เก้าศูนย์หนึ่ง ปกติเครื่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าโทรมาทันตอนนี้เป็น ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเครื่อง รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ